สวัสดีพี่น้องจ๋าทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้สำหรับตอนบ่าย เพิ่งจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ พอนั่นได้มีโอกาสมาถ่ายหลังเวทีช่วงบ่ายเพราะว่าวันนี้เข้ามาถึงเร็ว นะครับ นี่เข้ามาถึงเร็ว ปกติแล้วสิฮอดพุ่นละ4 โมงแลง5 โมงแลง6 โมงแลงอย่างเร็วหรืออย่างช้าแต่วันนี้เข้ามาถึงเร็ว ก็เลยมีโอกาสมาเก็บบรรยากาศ ให้พี่น้อง FC ทั้งช่องคนนั้นได้เบิ่งกันเนาะบรรยากาศหลังเวที วันนี้เราทำการแสดงที่หลังเคหะบางพลีนะครับ ตลาดรวยทรัพย์ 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 เคหะบางพลีโครงการ34นี่นะครับเข้ามาถึงแล้วหลังเวที เต็นท์ของศิลปิน เต็นท์ของน้องๆ แต่ละคนก็จะถูกกาง ไว้แล้วนะครับ คนที่ มีเต็นท์แบบนี้เขาก็จะมี พนักงานกางไว้ให้เลยพอมาถึงแล้วเพิ่นก็สิได้อยู่ได้เซาเลยนะครับ บ่ฮู้ว่าเต็นท์ของผู้ใดแน่ผู้ใดอยู่จั่งใดอยู่หม้องใด นะครับ หลังเวทีเรามี ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญด้วยนี่ ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญ น่าจะ คิดเป็นนาทีคิดเป็น อันนี้เนาะ หยอดเหรียญนี่อ๋อคิดเป็นกิโลนี่เด้กิโล มี กี่กิโลก็จะหยอดเงินเจ้า มันก็สิบอกว่าให้หยอดเงินจักบาทจักบาท10 บาท20 บาทหรือ30 บาท คิดเป็นนาที24 นาทีกี่บาท 50 บาทจังซี่บ่อ๋อ10 กิโล40 บาท50 บาท60 บาทแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับ สำหรับพนักงานเฮาสำหรับทีมงานของเราใครที่มาหลายๆวันอย่างเงี้ย หรือว่าคณะอื่นๆบ่เฉพาะสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเฮาคณะอื่นๆที่จะมา ทำการแสดงที่นี่นะครับ ก็สามารถมาเอาเสื้อผ้ามาซักที่นี่ได้เนาะ ครับ ทีมงานจะกำลัง เตรียมสถานที่เตรียมจัดอุปกรณ์ต่างๆลงนะครับ เพื่อที่จะ จัดให้เป็นระเบียบของแต่ละสัดส่วน นี่ล่ะ ทีมงานคอสตูมเราก็กำลังจะลง เนี่ยเอาลังอุปกรณ์การแสดงลงนะครับ มาตากแดดตากลมเอามาผึ่งแดด เดี๋ยวพอนั้นก็สิได้ไปเอาลังมาผึ่งคือกันล่ะสำหรับชุดการแสดงหรือว่าอุปกรณ์การแสดงที่อยู่ในลังนั้นน่ะมันก็ค่อนข้างที่สิอับเพราะว่า โดนเหงื่อโดนอะไรเนาะ ครับนี่คือเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ใหญ่พี่น้องเต็นท์ใหญ่กับฮ้านพระ ที่นั่งกันประจำ ตรงนี้ก็จะมีศิลปินใหญ่ของเรานั่งนะครับฮ้านพระทั้งนี้ก็เป็นพระเอกท็อปธนาชัยนั่นแหละกับพ่อหลอด
เช็คตลอดชั่วโมงอยู่
สวัสดีครับช่วงบ่ายพ่อสวัสดีครับพ่อหลอด
สวัสดีครับ
คือสำบายแต่ก็ได้แขนอูนอนอ่อนตอนแอนแตนแต่
โอเคครับผม ครับโอเคได้โอเคครับขอบคุณมากครับท่านศรีขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับทางนี้ก็เป็นรถหิ้งพระนะก็จะจอดอยู่ประมาณนี้โอ้รถแล้วก็รถลังคอสตูมเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ได้แขนอูนอนอ่อนตอนแอนแตนแท้คือบ่ส่งนมจะขวดแน่
กลาง
หืม
ไม่ตั้งแต่มาลงรถหุ่นกลางซอยเอานี่เลย
บ่ ได้นอนบ่ฮะนี่
นะ
ได้นอนไป ได้นอนแล้วบ่พ่อได้นอนแล้วบ่นี่
ได้นอนแน่อยู่
โอ้ ครับ พาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีสนอกมื้อนี้เขามาเร็วบ่เคยได้เข้ามาเร็วนำหมู่จักเทื่อบ้านอยู่ไกลพี่น้อง แต่วันนี้อากาศดีนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่ง โล่งสะดวก บ่น่าสิมีฝนจังเมื่อคืนนี่ก็บ่พอเด้พี่น้องเมื่อคืนนี่ก็มีอยู่น้อยเดียว เมื่อคืนนี้ก็ได้เล่นแบบเต็มรูปแบบนะครับตามเวลาที่กำหนดไว้เลย มื้อนี้ก็เช่นกันนะครับพี่น้องทางบางพลี มาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาคือเก่าเช่นเคยเด้อ นะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับเป็นวันเสาร์พี่น้องผู้ใดที่บ่ได้เฮ็ดงานก็ฟ้าวมาแต่เว้น ก็พามาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำ คณะสาวน้อยลำเพลินโชว์ของเรานี่ก็เป็น หิ้งพระนะครับแล้วก็ เป็นรถค่ายอ้อของสาวน้อยลำเพลินโชว์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามรักสมรักษาน้ำกลุ่มน้ำเลียมลูกๆหลานๆชาวคณะของเฮานะครับ ก็จะมีการไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน ผู้นำทีมงานของเฮาพระเอกท็อปธนาชัยนะพาหมู่พาลูกพาหลานพาทีมงานเฮาเฮ็ด ครับ เวทีก็น่าจะเสร็จ เกือบจะ 100% แล้วเนาะวันนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเฮาเลิกเร็วพี่น้อง เมื่อคืนนี่เล่นแค่เที่ยงคืนนะครับอยู่ หมู่บ้านเศรษฐกิจบางแค วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาตั้งเวทีเร็ว ทีมงานเขาก็ขึ้นเกือบจะ 100% แล้วครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหน้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของนักแสดงนะครับรถบัสก็จอดอยู่ทางนี้แหละพี่น้อง อีกจักหน่อยทีมงานสังกะสีก็สิได้ขึ้นเมื่อรถเครื่องเสียงอะไรก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถเครื่องเสียงก็ขึ้นแล้ว ก็เหลือแต่เวทีส่วนประดับ ไฟแสงสี สำหรับระบบเสียง ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับนี่คือสถานที่หน้าเวทีนะครับก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควรเป็นลานปูนพี่น้องไม่เฉอะแฉะไม่มีดิน ผู้ใดเข้ามากะ นั่งเก้าอี้ก็ได้ปูสาดก็ได้แล้วแต่มักเนาะ ระบบเวทีของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่าตั้งกันตั้งแต่เช้าแล้วนี่ ก็หวังว่าพี่น้องเฮา ทางอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆบางพลีบางบ่อ หรือว่า ทาง มันสิมีอยู่หม้องสองหม่องสามหม่องแหละที่หมอลำมาลงดีๆอยู่ช่วงแถวบางพลีก็จะมีตลาดรวยทรัพย์แห่งนี้แล้วก็จะมี ที่หนึ่งอีกเป็นตลาดนัดสนามบินบ่เมื่อก่อนเนี่ยเคยไปเล่นอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราก็เคย ไปลงนะตลาดนัดสนามบิน ก็ห่างกันอยู่ประมาณ10กว่าโลนี่แหละ10กิโลหรือ20กิโลประมาณนี้แหละ ถ้าเบิ่งตามแผนที่แล้วเพราะว่า นั่งรถมาเพราะนั้นก็เห็นอยู่นะครับตลาดนัดสนามบินหรือว่าตลาดนัดเรือบินอหย่างจักอย่างนี่ล่ะ ก็สิห่างกับหม่องนี้จักหน่อย สถานที่กว้างขวางนะครับพี่น้องเฮา ผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมมาให้กำลังแรงใจสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ตั้งเวทีใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วตอนนี้ขึ้นไฟขึ้นหยังเรียบร้อยนะครับ สำหรับบางส่วน บรรยากาศวันนี้แดดร้อนมากโอ้ บ่เคยถึกแดดยามมื้อเว็นจังซี่จักเทื่อเกือบสิละลายเลย ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL อีกครั้งหนึ่ง เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่น้องเฮาทางหลังเวทีแล้วก็บรรยากาศรวมๆนะครับ น้องๆของเราก็ หลังจากที่เดินทางมาถึงก็พักผ่อนนะครับบางคนก็พักผ่อนบางคนก็เตรียมสถานที่ รีแลกซ์ บางคนอาจสินอนอิ่มแล้วบางคนก็อาจสินอนบ่ทันอิ่ม เพราะนั้นนอนบ่ทันอิ่มดอกแต่ว่าสิกินข้าวหลายๆเอามันจังสิอิ่ม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอาพ่อเยมกลับมาบ้านพ่อเยม พอนั่น
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่พ่อปุ๊กปิ๊กกันดิ
สวัสดีครับพ่อปุ๊กปิ๊กอ้าวล่ะ
ครับ
พ่อปุ๊กปิ๊กฮักแพง
โตเป็นนี่แหละครับ
ป๊าดบ่พ้อกันจักปีแล้วนี่
นี่เด้พ่อนั่นเลยเห็นว่านี่
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับบ่าวเอ็ม
นี่แหละบ่าวเอ็มนี่แหละ
มากับไผครับนี่มากับไผ
มาผู้เดียวครับ
มาผู้เดียวอยู่แถวนี้แม่นบ่
ค่าแท็กซี่500 กว่าบาทครับ
มาจากไส500กว่าบาท
มาจากรามคำแหงครับ
โอ้ยพ่อปานกัน เพราะนั่นก็มาจากคุณฟังทนพุ่นน่ะ
อู้แหงไก่
มาจากวัดอินทารามวรวิหารพุ่นน่ะ
ผมรู้จักผมจักอยู่
เล่าไปวัด
มา แม่นอีหลี500 กว่ามานี่
ซื้ออยู่ในคอมเมนต์ซื้อว่าไงก็พ่
ปุ๊กปิ๊ก
อปุ๊กปิ๊ก
แมน
พ่อปุ๊กปิ๊กเป็น FC น้องฮักแพงเนาะ
POOKPIK นั่นแหละ
ครับโอ้ยดีใจหลายบ่คิดว่าสิมาพ้อตัวเป็นๆไหม
นี่เราคอย นี่เราคอย
บ่คิดว่าสิมาพ้อตัวจริงๆนะครับโอ้
ก็ ยอมรับไอ้ยามเอฟคัน FC บอกให้ข่อยก็ยอมรับเรื่องกันภาษาอังกฤษ ข่อยอ่านบ่ออก
ครับ
นี่พอนั่น
ครับ
ผมย่างเข้ามาเพิ่มนี่เห็นพ่อหลอดนอน้เปรตตัวนี้เอ้าพ่อหลอดสวัสดีครับว่าถึงเลยมาคุยกับเล่านะ
โอ ครับ โอ้ดีใจหลายดีใจหลายนะครับได้พ้อตัวเป็นๆมื้อนี้ <laughs>
เฮ็ดแต่ตัวจังได
แต่ว่าตอนนี้ผมหา ไอ้ผมหาตู้ ATM กดเงินบ่ได้ตอนนี้
ย้ำมาพี่จักหน่อยย้ำมาพี่จักหน่อย
ครับ
มันหน้ามืดนี่น่ะเด้นี่
โอ้ย โอ้ย อย่ามาจ้องเอาผมหลาย ผมอยากอายคน
เอา บ่อยากอายดอก อยากอายเฮ็ดหยัง
อายตัวนะ คนรูปบ่หล่อ
อายใครกัน คนเยอะแยะ
รูปบ่ต่อ รูปบ่หล่อ
โอ้ย หล่อปานนี้ล่ะ อย่าสิว่าบ่หล่อเถาะ หล่อกว่าพ่อหลอด 10 เทื่อพุ้นตั๊วเดี๋ยวนี้
โอ้ พ่อหลอด จังได๋ก็ เขาเอามาลัยมาให้ผู้หนึ่งได้เป็นพวงเป็นร้อยเงี้ย
โอ้ย นี่ครับ แฟนคลับของอีหล่าฮักแพง ไม่คิดว่าจะได้เจอตัวเป็นๆ วันนี้เนาะ ครับ พ่อปุ๊กปิ๊ก พ่อปุ๊กปิ๊กนะครับ
สุหลงคนที่สูง
ครับ นี่มาเป็นแรงใจให้อีหล่าด้วยวันนี้นะครับ มาเป็นแรงใจให้พ่อหลอดให้พ่อนั่นนำหั่นล่ะมื้อนี้ ทุกคนนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ